บทที่ สี่หนึ่งเก้าห้า เมื่อฮัตโตริคาซูโอเอากริดและรีบเข้าไปในห้องใต้ดินด้วยโมเมนตัมที่ยอดเยี่ยมเฉียวเฟยหยุนได้มัดมือของเขาแล้วและแขวนคอโดยทหารของหอมังกรหมื่น และเขาและเฟยฮาหยางยังคงดูกันอยู่ตลอดเวลาเกลียดกันในเวลาเดียวกันแต่ก็ไม่ลืมที่จะโยนกระถางใส่กัน เมื่อเห็นฮัตโตริผลักประตูเข้ามาทั้งสองก็หยุดดูกันและทีละคนพวกเขาก็ตัวสั่นอย่างประหม่า เฟยฮาหยางกลัวว่าฮัตโตริคาซูโอจะเอากริดและตัดบางอย่างออกจากตัวเขาเอง ในทางกลับกันเฉียวเฟยหยุนกลัวว่าเขาจะได้รับการปฏิบัติเหมือนเฟยฮาหยางด้วยการตัดหูของเขา ทันทีที่ฮัตโตริเข้าประตูเขาเห็นเฉียวเฟยหยุนแขวนอยู่ในอากาศ การแสดงออกของเขาจู่ๆก็โกรธและชั่วร้ายและเขาก้าวไปข้างหน้าเตะที่ท้องเฟียยุนเหมือนกระสอบทราย ในเวลาเดียวกันฮัตโตริคาซูโอดูอย่างโกรธแค้นว่าหวังบากูโอกหลอกให้ฉันมาที่สหรัฐอเมริกาทำร้ายฉันให้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ต่อหน้าคุณเยฉันเพิ่งฆ่าคุณและไม่ได้เกลียดคุณ เฉียวเฟยหยุนถูกเตะและปั่นป่วนอย่างต่อเนื่องและตะโกนด้วยความตื่นตระหนกนายฮัตโตริชันตกเป็นเหยื่อของเรื่องนี้เหมือนคุณข้าทาตามคำสั่งของเฟยฮาหยางที่อยู่ข้างข้า และผู้ร้ายที่แท้จริงคือเขาไม่ใช่ข้าทันทีที่ เฟยฮาหยางได้ยินเรื่องนี้เขาก็เบลอออกมาทันทีว่าคุณฮัตโตริเจ้าต้องไม่ถูกหลอกโดยหวังบาดูนี้หวังบาดูคนนี้ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำร้ายธรรมชาติและเหตุผล และคราวนี้ใช้นินจาอิกะเป็นความคิดของเขา เฉียวเฟยหยุนรีบกล่าวว่านายเบลลี่อย่าฟังปากที่เต็มไปด้วยอุจจาระที่มีนามสกุลเฟยมันเป็นนอนสเปิร์มของเขาในสมองและต้องการที่จะโจมตีนางสาวกูฉันเชิญคุณมากกว่ามันยังเป็นคำแนะนาของเขาอย่างสมบูรณ์มีนี่ที่ผิดและเจ้านายคุณไม่สามารถถูกหลอกโดยเขา ฮัตโตริกล่าวอย่างเย็นชาว่าเฉียวเฟยหยุนเจ้าคิดว่าข้ายังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าหรือนามสกุลเฟยไม่ใช่สิ่งที่ดีและคุณไม่ใช่นกที่ดี หลังจาก พูดแบบนั้นเขาก็คว้าผมของเฉียวเฟยหยุนมองเขาและจามว่าเฉียวเฟยหยุนอย่าต่อสู้อย่างไร้เหตุผลอีกต่อไปคุณและเฟยฮาหยางไม่มีใครสามารถออกจากที่นี่ได้ทั้งเป็นทันทีที่ คำพูดลดลงมือขวาของฮัตโตริก็โบกมืออย่างรุนแรงและในทันทีเขาก็ตัดหูซ้ายของเฟยหยุน เฉียวเฟยหยุนเกือบจะเป็นลมด้วยความเจ็บปวดรู้สึกเลือดอุ่นพุ่งออกมาจากรากหูของเขาและจิตใต้สานึกต้องการปกปิดมัน แต่มือของเขาถูกมัดและเขาไม่มีทางเลือกเลย เขามองหูที่ถูกตัดขาดของเขาล้มลงกับพื้นและคนทั้งหมดล้มลงร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ เฟยฮาหยางเห็นว่าเขากำลังร้องไห้อาย่างหน้าสังเวชและทันใดนั้นหัวใจของเขาก็รู้สึกสบายใจมากเขาจึงจามและจามว่าเฉียวเฟยหยุนทนไม่ไหวแล้วไม่ต้องกังวลหูของคุณจะต้องถูกตัดออกด้วย เฉียวเฟยหยุนมองไปที่ฮัตโตริคาซูโอะด้วยความสิ้นหวังร้องไห้และวิงวอนว่า นายฮัตโตริชันเป็นเหยื่อเหมือนคุณ ฮัตโตริคาซูโอะกล่าวอย่างเย็นชาว่าฉันเป็นเหยื่อตัวจริงหลังจากพูด เช่นนั้นเขาก็ยกมีดขึ้นในมือของเขาและตัดหูอีกข้างของเฉียวเฟยหยุน เฉียวเฟยหยุนคำรามด้วยความเจ็บปวดแต่เฟยฮาหยางภูมิใจในความคิดของเขาหากเขาสามารถโยนหม้อให้เฉียวเฟยหยุนได้ซาเรมันเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดตามธรรมชาติ แต่ถ้าเขาไม่สามารถเขย่าหม้อได้อย่างน้อยเขาก็ต้องลากเฉียวเฟยหยุนไปตายกับตัวเองถนนหวงชวนวายร้ายที่ดีและสหาย เฉียวเฟยหยุนเห็นความภาคภูมิใจเล็กน้อยในการแสดงออกของเฟยฮาหยางและหัวใจของเขาโกรธมากจากนั้นเขาก็จำบางสิ่งบางอย่างได้และพูดกับฮัตโตริคาซูโออย่างรวดเร็วว่า นายฮัตโตริเจ้าต้องไม่ปล่อยเฟยฮาหยางนี่ไปครอบครัวเฟยได้ส่งคนไปบินไปญี่ปุ่นแล้วคืนนี้พวกเขาคิดว่าเจ้าลักพาตัวเฟยฮาหยางไป ดังนั้นพวกเขาจึงส่งเจ้านายจำนวนมากมาเตรียมทลายนินจาอีกทั้งตัว บางทีในเวลานี้พรุ่งนี้ครอบครัวและเพื่อนของเจ้าจะตายด้วยน้ำมือของตระกูลเฟย ถ้าข้าเป็นเจ้าข้าจะแทงกษัตริย์องค์นี้ให้ตายเดี๋ยวนี้ เมื่อ ฮัตโตริได้ยินเรื่องนี้คนทั้งปวงก็ตกใจและเบลอออกมาว่า คุณรู้ได้อย่างไรว่าครอบครัวเฟยส่งคนไปญี่ปุ่น เฉียวเฟยหยุนรีบกล่าวว่านายฮัตโตริชันได้รับการซ่อนตัวอยู่ในคฤหาสน์ครอบครัวเฟยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและฉันรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวของครอบครัวเฟยเป็นอย่างดี ฉันมีข้อมูลที่ถูกต้องมากที่จะพิสูจน์ว่าปู่ของเฟียราวยังได้ส่งเจ้านายจำนวนมากไปยังญี่ปุ่นและเขาจะมาถึงญี่ปุ่นในเกือบสิบชั่วโมงและดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจกับความเร็วของการบินพลเรือนและพยายามซื้อสายการบินคอนคอร์ด บทที่ สี่หนึ่งเก้าหก หัวใจของฮัตโตริคาซูโอตึงเครียด เขาตระหนักดีถึงความแข็งแกร่งของตระกูลเฟยและหากตระกูลเฟยส่งคนไปญี่ปุ่นมันจะขึ้นอยู่กับเวลาก่อนที่เขาจะพบหัวหน้านินจาอิกะ ถึงกระนั้นก็เป็นไปได้ว่าเจ้านายของตระกูลเฟยยังไม่ได้ลงจอดในญี่ปุ่นและเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของตระกูลเฟยได้ตรวจสอบนินจาอิกะอย่างชัดเจนแล้ว ดังนั้นเขายังรู้เป็นอย่างดีในใจของเขาว่านินจาจีเอ ที่ผอมลงและผอมลงมีแนวโน้มที่จะมีความเสี่ยงต่อหน้าเจ้านายตระกูลเฟย และตอนนี้ตระกูลเฟยได้นับบัญชีลักพาตัวเฟยฮาหยางและตัดหูของเฟยฮาหยางบนหัวของพวกเขาและเมื่อพวกเขารู้เกี่ยวกับนินจาอิกะพวกเขาจะไม่อ่อนนุ่มกับนินจาอิกะอย่างแน่นอน ไม่คราวนี้นินจาเรจีเอจะถูกเช็ดออกเพราะสิ่งนี้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้แฮทูริคอโซก็กระพือปีกอยู่แล้วและแม้แต่กระตือรือร้นที่จะโทรหาพ่อของเขาทันทีเพื่อรายงานว่าเขาจะซ่อนตัวอยู่กับนินจาเรจีเออย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้เจ้านายตระกูลเฟยรับใช้ อย่างไรก็ตามอย่ามองเขาในวิลล่านี้ราวกับว่าเขาไม่ต้องดูแล แต่ในความเป็นจริงทุกการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของทหารหมื่นมังกรฮอละและเขาไม่มีช่องทางในการติดต่อกับโลกภายนอกเลย กังวลฮัตโตริรีบเอามีดจ่อคอเฟยฮาหยางทันทีและตะโกนว่าบอกข้อมูลติดต่อของครอบครัวคุณมาฉันจะหาทางโทรหาพวกเขา หากครอบครัวของฉันตกอยู่ในอันตรายฉันจะฆ่าคุณด้วยมือของฉันเองเพื่อแก้แค้นพวกเขา เฟยฮาหยางเห็นว่าใบมีดได้ตัดผ่านผิวหนังของเขาและคนจึงสั่นด้วยความกลัวและกล่าวในปากของเขาว่านายฮัตโตริทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดตราบใดที่คุณให้ฉันโทรศัพท์ฉันจะทันทีขอให้พ่อของฉันสั่งให้เจ้านายทั้งหมดถูกเรียกคืนไปยังนิวยอร์กแล้วปล่อยให้พวกเขาไปทางเหนือไปยังแคนาดาและฆ่าครอบครัวของเฉียวเฟยหยุนเฉียวเฟยหยุน ไม่กลัวเลยเพราะเขาเดาว่าฮัตโตริคาซูโอะจะต้องกลายเป็นนักโทษของคาสั่งและไม่มีทางสื่อสารกับโลกภายนอกได้ ดังนั้นเขาจึงจำที่เฟยฮาหยางเฟยฮาหยางเจ้าไม่ใช่คนโง่ธรรมดาจริงๆเพราะเจ้ามาถึงที่นี่แล้ว เจ้าจะมีโอกาสเรียกพ่อของเจ้าได้อย่างไร เฟยฮาหยางยังรู้ด้วยว่าโอกาสนั้นบางเชียบอแต่เขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อพยายามเสมอดังนั้นเขาจึงมองไปที่ฮัตโตริคาซูโอะและเบลอออกมาว่าคุณฮัตโตริคุณต้องหาทางติดต่อกับพ่อข้าไม่ว่ายังไงตราบใดที่คุณสามารถติดต่อเขาและบอกเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของผมได้เขาจะถอนนินจาทั้งหมดออกไปแน่นอนฮัตโตริ คาซูโอะ ก็กังวลมากในเวลานี้และคนทั้งปวงก็กระพือปีกอย่างมากไม่รู้ว่าจะดีได้อย่างไร ในขณะนี้ทหารจากหอมังกรหมื่นคนเดินเข้ามายื่นโทรศัพท์มือถือให้กับแฮทูริคอโซและพูดว่าโทรศัพท์ของคุณเย คาซูโอฮัตโตริรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพูดอย่างประหม่าว่าเย่ นายเย่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าฮัตโตริคาซูโอตอนนี้คุณเป็นห่วงครอบครัวของคุณหรือเปล่าใช่ ฮัตโตริคาซูโอกลืนลงไปอีกคุณเย่ความแข็งแกร่งโดยรวมของนินจาอิกะได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงและพวกเขายากที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของตระกูลเฟย เย่เฉินยิ้มคุณไม่ต้องกังวลผมขอให้คุณ ซี เอ เอ็น เค โอ ของตระกูลอิโตะจัดเที่ยวบินเช่าเหมาลาซึ่งสามารถบินออกจาก ไอ จี เอ ในญี่ปุ่นได้ตลอดเวลาและบินตรงไปยังนิวยอร์กตอนนี้คุณสามารถใช้โทรศัพท์มือถือนี้เพื่อโทรหาพ่อของคุณและขอให้เขาจัดให้ใครบางคนขึ้นเครื่องบินโดยเร็วที่สุดตราบใดที่พวกเขาสามารถออกไปได้ก่อนที่ครอบครัวเฟยจะลงจอดแก๊งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขา คาซูโอ สระอาฮัตโตริถามด้วยความประหลาดใจว่าคุณเย ท่านคุณจะพาพวกเขาไปนิวยอร์กเหรอ ใช่เย่เฉินที่ปลายอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ยิ้มและพูดว่าการมานิวยอร์กเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด คาซูโอฮัตโตริกล่าวอย่างประหม่าว่าแต่แต่นิวยอร์กเป็นดินแดนของตระกูลเฟย พวกเขามานิวยอร์กใช่ไหมมันไม่ใช่การหล่อตัวเองเหรอ เย่เฉินยิ้มเบาๆไม่ต้องกังวลมันไม่นานก่อนที่คุณจะไม่ได้เป็นศัตรูของตระกูลเฟยอีกต่อไป